สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาทัวร์วัดป่าภูจำปาปีนะครับ อยู่จังหวัด อุดรธานีนะครับ อำเภอกุมภวาปีนะครับ วัดป่าภูจำปาปีนะครับ นี่นะครับบรรยากาศตอนเช้านะครับ ทางเข้าเราเดินเข้ามาเราก็จะเจอ พญานาคนะครับ กับพระศิวลีนะครับ เข้ามา บรรยากาศตอนเช้านะครับ นี่ครับ เมื่อคืนนี้นอนกุฏิอยู่นี่นะครับ กุฏิ คราวนี้ บรรยากาศตอนเช้า เราจะพาเข้าไปชมข้างในกันนะครับ ข้างในก็จะมีรูปปั้นนะครับ สวยงามรูปปั้น พระพุทธเจ้า รูปปั้น อะไร รูปปั้น ท้าวเวสสุวรรณนะครับ พระพุทธเจ้าพญานาค นี่นะครับบรรยากาศช่วงเช้า พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยนะครับ นี่ครับ ชมบรรยากาศรอบวัดก่อนนะครับ นี่ครับเป็นวัดป่าครับ เมื่อคืนนี้นอนก็ หลับสบายนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ บรรยากาศหนาวครับ เมื่อคืนนี้ก็ประมาณ 17 องศานะครับ อยู่ที่วัดป่า ก็ถือว่าไม่หนาวมากครับ นี่ครับ เข้ามาเราก็จะเจอ นี่นะครับ เจอ รูปปั้นนะครับ พระนารายณ์ นี่ครับ พระนารายณ์ สวยครับ สีทอง อลาม ทองอลามนะครับ นี่สวยนะครับ พระนารายณ์ ถ้าจำไม่ผิดนะ พระนารายณ์สีเขียวมรกตนะครับ สวยครับ สวยงามมากครับ พาเข้าไปชมอีกครับ ก็จะเป็นพระประธาน พระประธานนะครับ พระประธาน มาเจอ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท้าวเวสสุวรรณ นี่ครับสององค์นะครับ ข้างหน้า ต่อไปก็จะเป็น เจ้าแม่กวนอิมนะครับ เจ้าแม่กวนอิม นี่นะครับ สีทองอลาม ตั้งอยู่ใจกลางเลยครับ สวย สวยมากๆครับ ตามอีกก็จะเป็นพระประธานนะครับ ราหูอมจันทร์นะครับ สีทอง สีทอง วัดอยู่ที่นี่สร้างสวยมากนะครับ สร้างนานแล้วนะครับ สร้างนานแล้ว อันนี้ก็จะเป็น ฤาษี11ตนนะครับ ฤาษี11ตนนะครับ ครบเลย ครบเลยนะครับครบเลย นี่นะครับ ฤาษี ตนครบเลย ก็จะมาเจอกับ รูปปั้นพญานาคนะครับ นาคา พ่อปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมานะครับ3 เศียร 5 เศียร แล้วก็9 เศียรนะครับ ถัดไปอีกนะครับนี่ครับ สวย พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนี่ครับเดี๋ยวพาไปดู มีพญาครุฑด้วยนะครับ พญาครุฑ มานี่ครับ9 เศียร สวยมากๆครับ กับบรรยากาศตอนเช้า พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยครับสีแดงๆครับ นี่ครับ ข้างหลังพญาครุฑนะครับ สวยเห็นข้างหลังนะครับไปดูข้างหน้ากัน ข้างหน้าจะสวยมากๆเลยครับ สวย ช่างฝีมือสุดยอดครับ สวยงามมากครับ พญาครุฑ นี่นะครับ พญาครุฑ แล้วก็ นี่นะครับ อะไรนะ จำไม่ได้ละ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับ นี่ก็ นึกชื่อก่อน อะไรนะ นี่ก็จะเป็น เรื่องโชคเรื่องลาภนะครับ นี่นะครับ ให้ดูก่อน พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้น อันนี้ก็จะเป็นป่าอ้อยครับป่าอ้อยทางเข้าไม่ลึกครับ ติดกับถนนมิตรภาพเลยครับ ติดถนนกับมิตรภาพ ขาเข้าอุดรครับ ขาเข้าอุดร นี่ไฮไลท์ สมเด็จโต นี่นะครับ สาธุเจ้าพระโคนะครับ สวยมากๆครับ องค์ใหญ่ แล้วก็มี พระประธานนะครับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่ สมเด็จโตครับ สาธุ สาธุทั้งหมดเลยนะครับ สวย พามาชม นี่ครับ พามาชม พระพุทธเจ้าก็สง่าครับ เหลืองอร่ามครับ กับพระอาทิตย์ยามเช้าส่องใส่พระประธานนะครับ แต่ละองค์ แต่ละรูป สีทอง บวกกับ พระอาทิตย์ยามเช้าที่กำลังจะขึ้น นี่นะครับ ขึ้นเป็นดวงแล้วนะครับ นี่ สามารถแวะเข้ามาชมได้นะครับ ทางผ่านใครที่จะมาอุดรนะครับ แวะกุมภวาปี วัดป่าโนนจำปา นี่นะครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ กำลังขึ้นเลย รอดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะครับ เห็นไหมครับ ทางเข้าไม่ลึกนะครับ ติดกับถนนมิตรภาพครับ เข้ามา ห่างจากถนนมิตรภาพประมาณ500 เมตรครับ ก็จะเจอปากทาง ด้านหน้าก็จะมีป้ายบอกนะครับ วัดป่าโนนจำปาปี เข้ามาจาก มิตรภาพ 500 เมตรครับ ประมาณ 500 เมตร ปากทางเข้าไม่ยากครับ มีป้ายบอก เข้ามาก็จะ เจอแบบนี้นะครับ เจอรูปปั้น พระพุทธเจ้า รูปปั้น ต่างๆนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะชม บรรยากาศตอนเช้าก็ต้องมานอนที่วัด <laughs> ไม่รู้ว่าหลวงพ่อท่านจะเปิดให้นอนหรือเปล่านะครับ รีสอร์ทแถวนี้ก็มีนะครับ นอนเสร็จตื่นเช้ามา ประตูวัด ปิด ตอน ทุ่มหนึ่งนะครับ ทุ่มหนึ่งเปิดอีกทีก็ประมาณ ตีห้าครับ ตีห้า 6 โมงเช้า หลวงตาจะไปบิณฑบาตครับ สักหน่อยก็จะไปรับหลวงตาแล้วนะครับ หลวงตาไปบิณฑบาตกับหลวงตาหลวงพ่อครับ หลวงพ่อแล้วก็น้องชายครับบวช บวชเพิ่งบวชวันแรกครับ วันนี้วันแรก บวชพระ บวช7 วันครับ อยู่วัดป่า บรรยากาศตอนเช้า ตอนกลางวันก็สามารถเข้ามาชมได้ครับ เข้ามาชมเข้ามาถ่ายรูปได้ครับ แต่ตอนเช้าบรรยากาศตอนเช้าจะไม่ค่อย มาทันเท่าไหร่นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะผ่านมา กับบรรยากาศตอนเช้า โอเค ชมสวยๆพระอาทิตย์สีแดงเลยครับ สีแดงส่องกับนี่นะครับพระประธาน แต่ละองค์นะครับ แต่ละองค์ สีเหลืองครับ สีเหลืองอลาม ดั่งทองเลยนะครับ เปรียบเทียบกับทองก็สามารถเปรียบเทียบได้ครับ ศิลปะครับ สีทองทองจริงๆนะครับ ทองนะครับ เห็นไหมครับ พระอาทิตย์ขึ้น เจ้าพระโค สีทองอลามเลยนะครับ สีทองนะครับ พระประธาน พระประธานยิ่งสวยนะครับ สง่ามากเลยนะครับ สง่า เจ้าพระโค นี่ก็สมเด็จโต นี่ครับ สีทองคือทองจริงๆนะครับ ทองแบบทองนะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นศาลา ข้างในก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะครับ ยังไม่ได้เข้าไปดูเลยนะครับ เพิ่งมาถึงเมื่อคืนนะครับ มาถึงเมื่อคืน นี่นะครับหลวงพ่อ มาจำวัดอยู่นี่นะครับมีพระอยู่2 รูปครับ ตอนนี้เป็นมีอยู่3 รูปแล้วนะครับ เป็นน้องชายมาบวชใหม่ นี่นะครับ พญาครุฑ เหลือง นี่นะครับ ตอนเช้า ตอนเช้า แสงจ้า โอเค ว่างๆ หรือว่ามีโอกาสผ่านมาก็เข้ามาเที่ยวนะครับ วัดป่าโนนจำปาปีครับ จังหวัดอุดร อำเภอกุมภวาปีนะครับ จังหวัดอุดร วันนี้เราก็จะลาไปด้วยพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้านะครับ คลิปหน้ามีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวผมจะเอามาลงให้ดูอีกทีนะครับ กับบรรยากาศตอนเช้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บรรยากาศตอนเช้าครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ มีความสุข ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ บ๊ายบาย